สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ ล้อซิ่ง วันนี้จะมา สอนสานซี่ลวด สี่ห้านะ อันดับแรกเราจะเริ่มจากตัวนี้ไปเลย ใส่ห้าตัวไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอห้าปุ๊บ เราจะเว้นตรงนี้มาสี่ แล้วก็ใส่สี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วก็ใส่สี่ตัว จากนั้น พอเราเว้นสี่แล้ว รูต่อไปเราจะต้องเว้นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ใส่ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ใส่ห้าตัว อ่าจากนั้นก็จะเกิดถ้าฝั่งตรงข้ามนี้เป็นสี่เราก็ต้องเว้นฝั่งนี้สี่ครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใส่ตรงนี้ สี่ตัวหนึ่งสอง สาม สี่ อ่าตรงนี้ก็จะถ้านับดีๆก็จะเป็นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าคือรูที่ไม่ได้เจาะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ห้าเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าโอเคนะเพื่อน จากนั้นนะ จะยุ่งๆนิดนึง จากนั้นก็ ให้มาดูเหมือนเดิมครับตัวด้านล่าง ที่เราจะสานซี่ลวด ถ้าเรากลัวพลาดเราก็ ใส่ซี่อันเนี้ยดักไว้ พอดักไว้ปุ๊บเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเนี้ย มันจะต้องเป็นเก้าสิบองศาเพราะว่าตอนนี้เราใส่แปดสิบห้าไปแล้ว โอเคนะเพื่อนๆทันนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆช่างที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า อันนี้คือการพลาด พอห้าปั๊บ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแล้วก็หมุนไปอีก เข้าออกเลย ไม่พลาดแล้ว เพราะว่าอันเนี้ย มันก็มีห้าใช่ไหม ก็ ใส่ล็อกไว้ เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็จะไม่พลาดครับตรงนี้ก็จะมีสี่ ก็มันจะนี่เลยดูมุมบนได้เลย ก็ต่อเลยนะครับ ผมจะถ่ายเฉพาะตอนผมว่างนะผมก็ ทำงานประจำด้วย ก็มาสอนชี้แนะ อ่าสี่ นี่แหละมันก็จะขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละอันนี้ก็ไม่หลงละขอแค่ว่า นับรูให้ถูกก็พออันนี้ก็สี่รู ฝั่งนี้ก็เป็นห้าใช่ป่ะ ใส่ไป ไหนหนึ่งสองสามสี่สุดรูนี้อันนี้ก็ห้า จากนั้นตัวนี้ก็ห้าอันนี้ก็สี่นะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า ดีๆไม่ต้องรีบครับ อ๋ออันนี้เป็นสี่เนาะ ตามรูปอ่า อันนี้ก็ได้ step หนึ่งละ step นี้เราก็กลับเลย จากนั้นพอเรากลับเรียบร้อยแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ ก็จำไว้ว่าอันไหนทีนี้มันก็สอดนอกเข้าใน อันนี้สอดในออกนอกก็ สานเข้า step เลยเขาเลยครับ ก็นี่ก็เป็นแปดสิบห้าก็ง่ายๆเลยไอ้ขั้นตอนสุดท้ายนะ เพราะว่ามันจะสวยอยู่แล้วมันจัดทรงไว้สวยอยู่แล้ว ก็เสียบลงไปเลย ไม่งงเนาะ อันนี้ก็ชุดบนชุดบนไปเลย ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเหลือกี่รูก็เสียบลงไป นี้ไม่ไม่ต้องกลับก็ได้นะมันจะวุ่นวาย วุ่นวายแน่เลย เออ จากนั้นตอนนี้ก็เก้าสิบ ก็เนี่ยเพื่อนเขาอยู่ข้างล่าง ห้าตัวก็สอดอีกห้ารู ถึงขั้นตอนนี้แล้วผมว่าเพื่อนๆไม่น่างงหรอกถ้าตั้งลำแรกๆดีๆ อ่าแต่ฝั่งนี้ก็คือ มันจะมีแค่สี่ตัวนะเพราะว่า ไอ้รูนี่ก็คือไม่ได้เจาะไง ก็มันจะเหลือซี่ลวดตัวหนึ่ง ก็จะใส่สี่จะใส่ห้ามันก็ได้หมดนะครับ ปวดหัวมากเลย ลายนี้ ไปจัดทรง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลายของสี่ห้า ก็จะไม่ไม่งงเนาะ <laughs> ถ้างงก็งงแหละ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสานกันเลย จากนั้นก็ใครที่ดูคลิปผมแรกๆนะ จะเข้าใจว่าที่มาของอันนี้มันเป็นยังไง อันนี้ก็คือรูที่สิบสี่นับจากจุกลมจุกลมคือตรงนี้ ไอ้รูนี้คือรูที่ เว้นไว้ คือไม่ได้เจาะ อ่ะกลับมาพูดง่ายๆ อันนี้ก็ตีไปเลยนี่คือรูจุกลม ก็ ค่อมไว้ก็มันจะเหลือสามรูงี้เห็นไหม หนึ่งสองสาม ตอนนี้ก็สิบสี่ สิบสี่ก็เอาตัวฝั่งตรงข้าม รูนี้รูที่ไม่ได้เจาะก็ไปกันเลย ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ การสานซี่ลวดลายสี่ห้า ก็คือจะเป็นใช่ไหม ห้าสี่ห้ามันก็จะสลับกัน นอกในสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า โอเคไหมครับ ก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้มี กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจะถูกถ่ายตอนกลางคืนนะครับซะส่วนใหญ่ เพราะกลางวันก็ทำงานประจำด้วย ก็ เดี๋ยวสักพักแหละคงได้เปิดร้านตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่ครับ <laughs> ค่าเช่าที่แพงแถวนี้ อยู่ยาก ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม